สมก็ได้ผัก
เขาให้เขาแถม มามากินข้าวพี่น้อง
มันเป็น
คุยปลาน้อย เอ้ย แจ่วพริกคักๆ อืม แซ่บอยู่เด้อ ตัวใหญ่โพด
ออกกินออกผสมเลย
หือ
ออกคือผสม กินคือผสม
กินดอกผสม คุยเอาคักไปหยัง ดีผสมกินออกแน่นี่บ่ อืม
บ่ปานใดดอก
บ่แซ่บปานใดดอกว่าติ พอได้กินอยู่ นั่นน่ะ ตัวแดงดีขอโทษเย้ย อืม กินบักส้มหม้อของมันคัก มามากินข้าวมา อืม
โอ้ทุบเนี่ยแข้ง
ส้มปลาครับมันน้อยมื้อนี้
เทศบ่
เฮ้อ โอ้พริกนี่เผ็ดกันโดน
เฮ็ดงานดีปานนี้ก็เงินเดือนก็บ่
อืม
ไอ้ก็จมแต่เงินเดือนเนาะ
จมจั่งใดล่ะมันบ่ขึ้นเพราะบาท
จมไปทางมา
ขึ้นให้แหน่ก็ไคเว้ย
เขาเป็นไปใส่ ข่อยบ่ได้ไปต่อ
เฮ้ย
เขาก็ เงินเมียข่อยบ่จะเป็นจังได
อืม แซ่บอยู่ปลาน้อย
ปิดของก่อน หมอกจอดรถคุณนายเลย
เอาหนังมาใส่มันฉายหนัง
บ้านทุกม่วงเขาว่า จอหนังเก่าจอคนว่าโอ้เทคักข่อย
ที่ใส่
ที่บ่หัน
ที่งงบ่
เออข่อยไปเลยไปตองอยู่หั่น พอดีเขาจะบอกให้ฟัง
เดี๋ยวไปต่อเงินเนี่ย
คนนึกว่าจะจอหน่อย จอจอธรรมดาดิจอ ใหญ่ๆนะ
อืม บุญหยังเหรอ
บ่ฮู้
มันพระเวท
ข่อยนึกว่าจะเป็นจอคือจังไปทางสมุทรสงครามสมุทรอันนี้นะ
อืม แซ่บคัก อ๋อคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องเด้อ กินข้าวก่อน อืม
ระวังเอ้ย